Copilot ก็เปรียบเสมือน Secretary ของเอมไปเลยค่ะ Copilot for Microsoft 365 ทำให้งานของเอมเป็นเรื่องง่ายค่ะ สวัสดีค่ะ เปมิกา นครศรีค่ะ หรือชื่อเล่นชื่อเอมค่ะ เป็น Brand Management Director ให้กับบริษัทสายไฟฟ้า Bangkok Cable ค่ะ บริษัทสายไฟฟ้า Bangkok Cable จำกัด เป็นผู้นำในด้านการผลิตพัฒนาสายไฟฟ้าสายเคเบิลชั้นนำของประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียนค่ะ ตลอด 60 ปีที่ผ่านมา Bangkok Cable มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทย สายไฟของเราเชื่อมต่อพลังงานสู่โครงข่ายไฟฟ้า ระบบคมนาคม และการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด ในปีที่ผ่านมา เอมมีโอกาสได้เยี่ยมชม Microsoft Silicon Valley Campus และเยี่ยมชม NVIDIA ซึ่งเปิดมุมมองใหม่ให้เห็นถึงศักยภาพของ AI ค่ะ AI ไม่ได้เป็นเพียงเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยงาน แต่เป็นเหมือนผู้ช่วยที่มีความสามารถในการทำงานได้รวดเร็วและแม่นยำ ดัง quote ที่ว่า AI won't replace human workers, but people who use it will replace those who don't. ตั้งแต่การก่อตั้งบริษัทในปี 2507 Innovation ได้กลายเป็น DNA ของ Bangkok Cable มาโดยตลอดเลยค่ะ เราเป็นองค์กรแรก ๆ ที่ติดตั้งเครื่องจักรที่มีระบบ Advanced Computerized System เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมสายไฟฟ้าของประเทศไทยค่ะ หนึ่งในกลยุทธ์หลักของเรา คือการที่ให้องค์กรก้าวสู่ความเป็น Digitization ค่ะ Bangkok Cable เป็น Data Driven Organization เพื่อตัดสินใจด้วยความแม่นยำค่ะ ในฐานะที่เราเป็นผู้ผลิต เรามุ่งมั่นพัฒนาสู่การเป็น Smart Factory โดยใช้ AI ในการตรวจสอบแบบ Real Time Predictive Maintenance ค่ะ และปรับปรุงกระบวนการผลิตให้ยั่งยืน รองรับยุคแห่ง Industry 4.0 ค่ะ ในปีที่ผ่านมาเราได้นำ Copilot for Microsoft 365 มาใช้อย่างเต็มรูปแบบภายในองค์กร ทำให้เอ็มเริ่มใช้งานในชีวิตประจำวัน ทั้งในด้านอีเมล การประชุม และการวางแผนงานค่ะ หนึ่งในความท้าทายขององค์กร คือการบริหารจัดการ การทำงานที่ต้องใช้เวลานาน Copilot for Microsoft 365 ได้เข้ามาช่วยตอบโจทย์หลายด้านเลยค่ะ เช่น productivity ค่ะ Copilot ช่วยลดเวลาในการสรุป วางแผนงาน ตรวจสอบเอกสาร ทำให้พนักงานมีเวลาโฟกัสกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ค่ะสำหรับ Bangkok Cable เราให้ความสำคัญกับการ training ให้พนักงานมีความเข้าใจเกี่ยวกับ Copilot เห็นภาพชัดเจน การใช้ AI จะช่วยประหยัดเวลา และเพิ่มประสิทธิภาพได้อย่างไรบ้างค่ะ ในองค์กรขนาดใหญ่ที่มีหลายแผนก การใช้ AI ต้องปรับให้เหมาะกับงานของแต่ละทีม จึงต้องเรียนรู้และใช้งาน Copilot for Microsoft 365 ให้เหมาะสมกับงานของแต่ละประเภท คือเอมใช้ Copilot เหมือนเป็น Executive Assistant หรือ Secretary ของเอมเลยค่ะ Copilot ก็ช่วยรายงานแต่ละวันมีอีเมลอะไรมาช่วย summarize emails summarize meeting notes ช่วยให้เอม keep up to date make sure ว่าเอมยังไม่ได้ตอบใครก็ให้ช่วยให้เอมตอบ reply to emails ช่วยในการที่สรุปแต่ละวันตอนเช้าเอมก็จะตื่นขึ้นมา แล้วเอมก็จะเปิดแล้วก็เช็ค Copilot เช็คว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาหรือว่าเมื่อวานมีอีเมลอะไรที่เข้ามาเป็นการ summarize meeting note เช่นถ้าเอ็มมีประชุม มันก็จะ take minutes of meeting ให้เอม Copilot ก็เปรียบเสมือน secretary ของเอมไปเลยค่ะ การเตรียมประชุม การทำสไลด์ง่ายขึ้นเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่ามี Copilot มาช่วยทำสไลด์แบบ automatically เลยค่ะ ไม่ต้องมานั่งทำทั้งคืน Copilot ช่วยอย่างยิ่งเลยค่ะ ในการทำ PowerPoint presentation slide นอกเหนือจากการเตรียมประชุม คือการ follow up การประชุมด้วยค่ะ เพราะว่า Copilot ก็จะ take notes recording transcript ที่มันเป็น minutes of meeting Copilot minutes of meeting ก็ช่วยมากในการที่เรา follow up การประชุมกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะคือ Copilot ช่วยในการ prepare ก่อน during ก็ในการ take notes แล้วก็หลังในการ follow up ในอีเมลอะค่ะ มีหลายอีเมลมากที่เอ็มใช้ Copilot เขียนสื่อสารตรง แล้วก็ใน formal matter ของอีเมลอะค่ะ คือเอ็มใช้ Copilot เขียนอีเมล ซึ่งมีบางอีเมลที่อาจจะยาวนานมากก่อนมี Copilot ต้องแบบใช้เวลาคิดว่าเราจะพูดแต่ละคำยังไง ให้แบบมันมี strategy ในการพูดแล้วก็สื่อสารออกไป แต่ว่าพอมี Copilot คือการเขียนอีเมลราบรื่น แล้วก็เขียนได้ดีกว่าที่เอ็มจะเขียนได้ค่ะ Copilot for Microsoft 365 ช่วยเตรียมความพร้อมให้องค์กรรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของ Bangkok Cable ที่มุ่งสู่อนาคต ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ ในแผนก Business Development และ Operation ในโรงงานของเรา เราได้เอา Copilot for Microsoft 365 มาใช้ในการเอา raw data จากเครื่องจักรมาแปลเป็น Excel เพื่อการวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ค่ะ และในแผนก HR Copilot for Microsoft 365 ได้เพิ่ม skill ของพนักงานของ Bangkok Cable เรามองว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สโลแกนของเรายังเป็นความเปลี่ยนแปลงนำมาสู่โอกาส โอกาสนี้คือการที่เราต้อง up skill และ re skill พนักงานของเรา ให้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานอย่างรวดเร็วค่ะ Copilot for Microsoft 365 ช่วยในการ draft อีเมลอย่างรวดเร็ว ทำให้งานของเอมเป็นเรื่องง่ายค่ะ